สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza และนี่คือวิดีโอที่เรียกได้ว่า สุดยอดแห่งดาวค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรคะเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยถามกันเข้ามาว่ามีไฮไลท์อันไหนที่ปัดแล้วไปถึงดวงดาวมั้งคะแล้วฉันก็อะไรคือไฮไลท์ปัดไปถึงดวงดาวฉันเลยอ๋อ คุณก็คงหมายความว่าไฮไลท์ที่ปัดแล้วมองเห็นจากดาวอังคารนะคะคุณผู้ชม สมัยนี้หนังปลาทูมันคงไม่พอแล้วนะคะมันต้องเป็นไฮไลท์ที่ปัดแล้วปังปัดแล้วเห็นถึงดาวอังคารเลยนะคะคุณผู้ชมมันถึงจะเรียกว่าปังของจริงนะคะคุณผู้ชมวันนี้เบคก็เลยได้รวบรวมไฮไลท์ที่เบคคิดว่าพอไปปัดแล้วเนี่ยเห็นไปถึงดาวอังคารเลยมนุษย์ต่างดาวแบบ Hi your face your face แล้วตกใจมากวิแกทักฉันหรอหน้าฉันดูปังขนาดนั้นเลยเหรอคะวันนี้ก็เลยกลับมากับไฮไลท์สุดปังนะคะที่ปัดแล้วต้องเห็นถึงดาวอังคารอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งมาดูน้องสนุกเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญคือกดกระดิ่งค่ะถ้าคุณผู้ชมกดกระดิ่งคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันขอเริ่มจากสิ่งที่ดิฉันคิดว่ามันเป็นตำนานก่อนแล้วกันนะคะขอไม่เรียงตามความชอบนะคะเพราะทุกอันนี้ชอบมากๆจึงหยิบขึ้นมาพูดในวันนี้นะคะคุณผู้ชมขอเรียงตามตำนานก่อนในอดีตที่ใครใช้ highlighter แรกๆไม่รู้จักสิ่งนี้ก็คืออ๋อเกิดยุคไหนคะดิฉันคิดว่าใครที่เกิดประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยก็ต้องรู้จักไฮไลท์อันนี้อยู่แล้วนะคะและนี่คือ Shimmer Brick Compact ค่ะคุณผู้ชมจาก Bobbi Brown นะคะสีที่เบสมีคือสี Sandstone นะคะคุณผู้ชมซึ่งชอบมากแล้วคิดว่าอันนี้คือซื้อมาเพราะว่าเป็นไฮไลท์อันที่เบสคิดว่าหลายๆคนในอดีตเนี่ยคือแนะนำกันเข้ามาเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นสี Sandstone ที่สวยมากเพราะเวลาสมมติว่าเบสดูบน compact เนี่ยสีมันได้อารมณ์แบบว่าทุกฤดูกาลทุกฤดูกาลเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วสีมันไม่ได้เข้มเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินไปนะคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีเห็นไหมสีมันจะมีความแบบโอ้โหแตกๆเป็นดาวเลยค่ะคุณผู้ชมคะปัดทีนึงเนี่ยคิดว่าคุณผู้ชมมนุษย์ต่างดาวก็เห็นนะคุณผู้ชมจะเห็นไหมว่าไฮไลท์มันเข้ากับทุกสภาพผิวสีผิวเนี่ยเบสก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะเหมาะสำหรับคนผิวเข้มหรืออะไรอย่างเดียวแม้ว่าพออยู่ใน compact เนี่ยสีมันเจาะเข้มๆนะคะแต่พอเบสมาใช้แล้วเบสรู้สึกว่าไม่ว่าคนสีผิวไหนเนี่ยก็สามารถปัดไฮไลท์ของ Bobbi Brown ได้นะคะมีหลายสีค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าราคาเบสจำไม่ได้เพราะอันนี้ก็คือซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วมันคือตำนานที่แบบช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้หยิบมาแล้วเพราะว่าไม่มีแล้วสีนี้ที่เบสหาแต่ว่ามันมีสีอื่นนะคะแต่ว่าพอเบสไปลองสีอื่นเนี่ยมันไม่เข้ากับสีผิวเบสเบสก็เลยคิดว่าอ๋ออันนี้คือตำนานจริงๆนะคะและอันนี้คือไฮไลท์อันที่เบสคิดว่าเบสซื้อไปอันแรกๆเลยนะคะที่ได้มีการแต่งหน้ามานะคะหลายๆคนก็คงจะแบบว่าอุ้ยลืมไปแล้วนะคะว่า Bobbi Brown มี Shimmer Brick นะคะแต่เบสอยากให้คุณผู้ชมไปลองดูนะคะที่เคาน์เตอร์ของ Bobbi Brown ทุกสาขานะคะปังมากๆขอบอกเลยว่าปังที่สุดแล้วนะคะเป็นตำนานของไฮไลท์ในยุคแรกๆเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะเลื่อนมาอีกยุคหนึ่งนะคะคุณผู้ชมในยุคที่ Sephora เข้าประเทศไทยเนี่ยคุณทุกคนก็ต้องรู้จักดีอยู่แล้วใครไม่รู้จักแบรนด์นี้ดิฉันถือว่าแบบคุณเกิดคุณเกิดใน Sephora หรือเปล่า ไม่น่ารักเลยนะคะ ฉันเกิดใน Sephora ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉันเป็นคน Sephora ฉันรัก Sephora มากนะคะ ใครไม่รู้จัก Becca ก็คือเกิดไม่ทัน Sephora นะคะ แนะนำเลย Becca เป็นไฮไลท์ที่เป๊ะและเป็นไฮไลท์ที่ปังมากนะคะคุณผู้ชมเบสรู้สึกว่าเป็นตำนานอีกอันนึงของคนที่จะเล่นไฮไลท์นะคะทำไมพี่ถึงเลือก palette นี้มาแล้วทำไมไม่มีหลายสีแล้วเบสไม่ชอบ ซึ่งในนี้เนี่ยมันจะมีสีอยู่สีหนึ่งที่เบสรู้สึกว่า โอ้แม่เจ้าสวยมากนั่นก็คือเดี๋ยวไปขออนุญาตดูสีก่อนนะ นั่นก็คือสี Rose Quartz นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งสี Opal สีอะไรแบบนี้คือมันสวยอยู่แล้วอะแต่สี Rose Quartz ก็คือสีนี้คุณผู้ชม เป็นสีที่แบบว่าปัดแล้วก็โอ้โห คุณคุณผู้ชมดูนะ ปัดแล้วมันดูสวยมากอะคุณดูดิ เห็นปะ ก็คือเป็นสีออกชมพูที่ไม่คิดว่ามันเข้ากับทุกสภาพสีผิว แล้วก็รู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะผิวเข้มผิวอ่อนเนี่ย สีชมพูเนี่ยก็รอดนะคะคุณผู้ชมดูดิเห็นไหม มันให้ความแบบว่าฉ่ำๆเหมือนว่าผิวเราเนี่ย เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะคุณผู้ชม เพราะรู้สึกว่าหลายๆสีที่คุณใช้เนี่ยก็อาจจะไม่ให้ความฉ่ำขนาดนี้นะคะเดี๋ยวไปให้คุณผู้ชมดูเห็นปะว่าสีมันฉ่ำมากนะคะให้คุณปัดปัดให้คุณผู้ชมดูอีกนิดนึงตรงนี้นะคะ ว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าสีมันแบบว่าฉ่ำแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแตกแตกมากดูดิเห็นปะ โอ้ my god นะคะจริงๆแล้วถามว่ามันเข้ากับสีผิวเบสไหมคือฉันฉันไม่สนว่ามันจะปัดแล้วจะสวยไม่สวยนะ ขอปัดแล้วปังปัดแล้วเห็นมาแต่ดาวอังคารนะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าในการลงทุนนะคะสำหรับไฮไลท์หนึ่งอันนะ หลายๆคนก็อาจจะชอบ Champagne Pop ชอบชอบ Opal ตั้งแต่เบสว่า Rose Quartz เป็นสีที่สวยนะคะและไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำสีชมพูแบบนี้แต่ Becca กล้าทำและ Becca ตีโจทย์แตก Becca ทำให้คนรู้สึกว่าไฮไลท์นี่คือเลอค่ามากๆเลยนะคะตอนนี้ Sephora เปิดแล้วนะคะแต่เบสไม่แน่ใจว่ามีสี Rose Quartz ไหมถ้ามีสี Rose Quartz หรือใครสามารถหาซื้อสี Rose Quartz ได้เนี่ยไม่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าซื้อเก็บไว้เลย แล้วมันจะเป็นตำนานของคอลเลคชันคุณอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมไม่มีคนไหนที่ทำสี Rose Quartz ได้ออกมาสวยเท่า Becca แล้วรู้สึกว่า palette เนี่ยโคตรคุ้มเลยใช้ทุกสิ่งทุกอย่างและ palette เนี้ยไปกับเราทุกที่จริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วแบบประทับจิตประทับใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับไฮไลท์ Becca สี Rose Quartz นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะหลายคนก็จะบอกว่าโอ๊ยพี่จ๋าสองอันแรกมันราคาสูงจังเลยมีอะไรราคาถูกกว่านี้ไหมมีค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือ Master Chrome นั่นเองนะคะจาก Maybelline นั่นนะคะคุณผู้ชม เป็นไฮไลท์ที่แบบ oh my god คุณผู้ชมแพ็กเกจมันอาจจะดูไม่ปังนะแต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสิคุณผู้ชมจะแบบร้องแบบขอชีวิต ร้องขอชีวิตแบบฉันขอชีวิตของฉันเถอะดูคุณผู้ชมเลยนะหนึ่งสองสาม Oh my god เห็นมาตั้งแต่ดาวอังคารดาวเสาร์ดาวพฤหัสยูเรนัสเห็นมาถึงวีนัสดาวศุกร์เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าไฮไลท์มันอาจจะ swatch ยากนิดนึงนะเวลาเราจะให้คุณผู้ชมดูอะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมว่าสีมันเนี่ยโอ้โหแบบคุณผู้ชมทาไปบนมืออันนี้เป็นสีออกเอ่อ ทองทองนะคะ แต่ว่าจะออกทองในโทนบรอนซ์นิดนึงนะคะ จะไม่ทองเกินไปนะคะ จะทองในโทนบรอนซ์แต่ว่าเป็นทองโทนบรอนซ์ที่ออกส้มนิดๆนะคะ ให้ความกระจ่างใสแล้วก็ให้ความโดดเด่นกับผิวนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมลองซื้อมาใช้แล้วคุณผู้ชมสังเกตเนี่ย ข้างในก็จะมีเม็ดสีออกเขียวๆกับสีชมพูเนี่ยผสมอยู่ ซึ่งทำให้หน้าของคุณเนี่ยดูกระจ่างใสและทำให้หน้าของคุณเนี่ยดูแบบพุ่งอ่ะพุ่งพุ่งอ่ะพุ่งพุ่งพุ่งมากคุณผู้ชมอันไม่ถึงสองร้อยพุ่งขนาดนี้ลงทุนเถอะค่ะคุ้มค่าแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะไฮไลท์ต่อไปอยากจะให้คุณผู้ชมคิดถึงการไปอาบแดดแล้วก็ได้ผิวสวยผิวอมผิวอิ่มผิวเปี่ยมเวลาแสงแดดแสงไฟส่องมาบนผิวของคุณเนี่ยผิวทั้งผิวหน้าและผิวกายเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องร้องว้าวนะคะคุณผู้ชมและนี่คือแบรนด์จาก Jouer นั่นเองนะคะแล้วอะไรมาแบบนี้ให้แปรงมาเพื่อทาตัวนะคะแกคุณผู้ชมคะดิฉันเนี่ยไม่ค่อยอยากจะใช้เพราะเนื่องจากนางเป็น limited edition เนี่ยฮะ Jouer Cosmetic นะคะอันนี้เป็นสี Molten Glow นั่นเองนะคะคุณผู้ชม <sighs> Molten Glow คุณจะเล่าเรื่องคือฉันทำนางตกรอบหนึ่งแล้วฉันก็ว่าแบบพังแตกนางไม่แตกแต่นางหลุดออกมาแต่ไม่แตกนะแต่มันหลุดออกมาจากแผงรู้สึกว่ามันเลิศนะเดี๋ยวจะลอง ใช้แปรงนะแล้วก็จะให้คุณผู้ชมดูนะว่าเราปัดไปบนผิวเราเนี่ย เห็นไหมใช้แปรงวนๆคือไม่ต้องงกเลยเพราะสิบห้ากรัมนะฮะแล้วก็ปัดไปบนผิวคุณเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห เหลือเหลือเกินเหลือเกิน เหลือเกินเราสมมติว่าปัดไปเลยเห็นไหมเหลือเกินแล้วทำให้รู้สึกว่าเวลาสมมติว่าผิวคุณสะท้อนแสงหรือว่าผิวคุณโดนแดดเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า oh my god สีมันสวยมากเลยอ่ะคุณผู้ชมอยากจะแบบว่าลองจับเนื้อต้องตัวด้วยเฮ้ยของแท้หรือของปลอมแบบว่าเราแบบว่า sparkling sparkling อะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม Jouer มีไฮไลท์หลายสีที่สวยมากนะคะคุณผู้ชมและคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ Beauty List หรือว่า Beauty Bay นะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่าใน Curse Beauty ก็จะมีนะคะยังไงเดี๋ยวจะลิงก์ให้คุณผู้ชมข้างล่างนะคะว่า Jouer หาซื้อได้ที่ไหนบ้างแต่ไม่รู้สึกว่าชอบไฮไลท์ texture ของไฮไลท์ Jouer เพราะว่าเนื่องจากว่าไฮไลท์มันจะไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่เปียกเกินไปนะคะจะให้งาน skin ที่ดูฉ่ำ skin ที่ดูพุ่งและที่สำคัญคือเห็นมาจากดาวอังคารแน่นอนนะคะคุณผู้ชมไม่พลาดแน่นอนนะคะมนุษย์ต่างดาวทักค่ะคุณผู้ชมคะ <laughs> นี่คือไฮไลท์จาก Jouer นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะไฮไลท์สุดท้ายเนี่ยเป็นไฮไลท์ที่ไม่ว่าจะเป็นเหล่ามนุษย์ก็เอ่ยหรือว่านางฟ้าก็เอ่ยหรือมนุษย์ต่างดาวจากดาวอังคารเนี่ยก็ทักตลอดนะคะพอเราใช้แล้วก็จะสวยแบบสวยตาแตกมากนะคะสวยแบบธรรมชาติพุ่งถึงขีดสุดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือ Laura Geller นะคะคุณผู้ชมเออและนี่คือ Becca Gelato นะคะเป็น Illuminator สีเอ่อ Gilles Honey อะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจริงๆแล้วเป็นไฮไลท์ที่แบบ เกิดมาเพื่อฉันน่ะคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสีนะสี swatch เนี่ยมันจะมีความ sparkling อยู่ในตัวมีความโดดเด่นมีความ sparkling นะคะคุณผู้ชมเวลาสมมุติว่าเรา tap ดูสิคุณ คุณดูดิ เห็นนะ เห็นนะเห็นไหมตรงนี้ก็แบบว่าโอ้โหแม่จ้าหนูทนไม่ไหวทุกแกตัวอย่าเหี่ยวไม่เกินเนส โอ้ไม่เกินเนสโอ้ไม่เกินเนสโอ้โหคุณผู้ชมพุ่งมากมนุษย์ต่างดาวจะไม่ทักได้ไงนะคะพุ่งขนาดนี้นะคะทนไม่ไหวแล้วนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองหาดูในอินเทอร์เน็ตนะไม่แน่ใจว่ามีขายที่เว็บไหนนะคะสำหรับ Laura Geller นี้นะคะ คือถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมหาเจอแล้วคุณผู้ชมซื้อเนี่ยเบลรู้เชื่อเหลือเกินว่าคุณจะต้องประทับใจและคุณจะต้อง love กับสิ่งนี้มากเลยนะคะนางเล็กมากแต่ที่สำคัญคือคุณผู้ชมไฮไลท์อ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องปัดเยอะคุณผู้ชมปัดนิดนึงให้มนุษย์ต่างดาวทักก็พอแล้วนะคุณผู้ชมเป็นไฮไลท์หน้าพุ่งนะคะคุณผู้ชมคะและนี่คือห้าอันสำหรับไฮไลท์หน้าพุ่งสำหรับคนที่ขอกันเข้ามานะคะว่าอยากรู้จังว่ามีไฮไลท์หน้าพุ่งอันไหนที่ใช้แล้วมนุษย์ต่างดาวทักบ้างนะคะคุณผู้ชมนอกจากคนจะทักแล้วนะคะเราต้องใช้ให้เห็นถึงดาวอังคารนะคะคุณผู้ชมเพราะมนุษย์ต่างดาวจะทักว่าเอ้ยทำไมหน้าเธอสวยจังไฮทำไมหน้าเธอสวยจังเลยนะคุณผู้ชมเพราะนั่นคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty นะคะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่มันคุณเนี้ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมมาจนจบเราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆของปังๆ <coughs> กับมันแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะซื้อเก่งใช้เก่งลองเก่งนะคะจะกลับมาเจอคุณผู้ชมแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืม subscribe ช่อง Snowbest Ananza กดกระดิ่งเราเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ